ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ
อุปกรณ์ในการทำครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ
มาครับก่อนอื่นให้เพื่อนเตรียมสว่านเพื่อในการเจาะนะครับเจาะตามจุดที่เรามาร์กไว้นะครับเจาะไปเลยนะครับ เมื่อหลังจากเจาะเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนนำ พุก เพื่อในการยึดน็อตนะครับ แล้วก็เตรียมค้อน ตอกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนนำ อันนี้คือฝาขวดน้ำเราครับที่เราทำเองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อ กิ๊บกามปูนะครับส่วนวิธีการทำให้ไปดูทางคลิป ด้านบนได้นะครับอันนี้ผมจะไม่อธิบายเยอะเพราะผมได้ทำมาแล้ว เสร็จแล้วก็ยึดเข้าไปเลยนะครับ ส่วนเหตุผลที่ ผมไม่ใช้ กิ๊บก้ามปูแบบนี้นะครับก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นทุนตั้งกี่บาทครับอย่างน้อย3 ถึง 5 บาทเลยครับ ส่วนอันนี้คือฝาขวดน้ำที่เรากินทิ้งๆว่างๆเป็นของฟรีครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินด้วยนะครับ
ครับจากนั้นก็ให้เอาข้อต่อ pvc เรา ทากาวเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราตัดแล้วอันนี้มันจะสั้น อันนี้ข้อต่อเรา จะใส่ไม่ได้ครับเห็นไหมครับ ครับส่วนวิธีการ อันนี้ผมได้ทำไว้ให้แล้วนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ ได้เพื่อน ทากาวไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นท่อ4หุ่นนะครับใส่เข้าไปเลย แค่นี้ครับการต่อง่ายๆ อ่ะมาครับเมื่อ เรา ต่อ พอต่อแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เราได้เดินเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนนำท่อ PE เพราะผมจะใช้แทนท่อ pvc นะครับ ว่าท่อ PE จะถูกกว่าท่อ pvc นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าท่อ PE ผมซื้อมือถ้าคิดเป็นแล้ว1เมตรราคาอยู่ที่ 4-6 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นท่อ pvc อ่ะ1เมตร 10-14 บาทนะครับคือท่อ PE ถูกกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อน สวมไว้แบบนี้ครับ อันนี้มันจะใส่ไม่ได้ ก็ให้เพื่อนเอาไฟแช็กหรือจะจุดเทียนเพื่อลนตัวนี้ให้มันอ่อนก่อนนะครับเพื่อในการสวมเข้าไป ค่อยๆลนนะครับอย่าให้ไหม้นะครับเมื่อมันนิ่มๆอ่อนแล้วให้เพื่อนสวมเข้าไปเลยนะครับ ครับเมื่อ มันหายเย็นดีแล้วให้เพื่อนถอดตรงนี้ออกมาก่อนนะครับเพื่อเราจะทากาว ดึงออกมาเลยนะครับ เมื่อเราทากาวเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนสวมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
เสร็จแล้วรอให้กาวมันแห้งก่อนนะครับ เมื่อกาวเราแห้งดีแล้วก็ให้เพื่อน ใส่เข้าไปตามรูนะครับ ส่วนผมที่จะถี่นิดนึงเห็นไหมครับ ก็เพราะว่าท่อ PE จะอ่อนกว่าท่อ pvc หน่อยนะครับ ส่วนการที่เราเจาะถี่กันไปเปลืองไหมครับไม่เปลืองครับเพราะอันนี้เราเป็นของฟรีครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนใส่เข้าไปเลยนะครับ ส่วนการใส่ให้เพื่อนบีบท่อนิดนึงนะครับเพื่อในการใส่ที่ง่ายดียิ่งขึ้นนะครับ ครับเมื่อมาถึงตรงมุมโค้งเราอันนี้ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ให้เพื่อนกะ ว่าจะอยู่ประมาณไหนนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนตัด ท่อ PE เลยนะครับส่วนการตัดก็ใช้อันนี้เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับ กรรไกรตัดกิ่งไม้ก็ตัดได้ง่ายครับเพราะว่ามันเป็นแค่ ท่ออ่อนๆนะครับ ตัดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วให้ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือเอาไฟลนก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้ทากาวเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนทำให้ครบเลยนะครับ ครับเมื่อมาสุด ของการเดินแล้วนะครับก็ส่วนอันนี้ผมจะใช้เป็นกิ๊บหนีบท่อหรือกิ๊บจับท่อของเราที่เราเรียกครับก็คือแบบนี้ครับอันนี้ ถ้าซื้อมาก็ 3-5 บาทเลยนะครับส่วนอันนี้ก็คือผมทำเองเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ซื้อนะครับ
เสร็จแล้วก็เอาก๊อกของเราที่จะเตรียมใส่เลยครับเสร็จแล้วก็เอาเทปพันเกลียวพันเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วไปดูการทดสอบกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการเดินระบบน้ำประปาของผม ต้นทุนผมใช้เพียงแค่40 บาทเองนะครับ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำกันนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ